แม่อ่าสะดวกแต่ว่าถ้าหนึ่งถ้าแม่กำเบรกมันจะเร่งไม่ไป พวกนี้มันมีระบบเซ็นเซอร์ตัดตัดคันเร่งแม่ ถ้าแม่กำเบรกปุ๊บมันจะเร่งไม่ไปเลยอ่าอันนี้กุญแจ
อ่ะลอง step แรกเสียบกุญแจ
อืม
มันมีสอง อันนี้ก็กุญแจ
เสียบอันไหนก็ได้แม่ใช่
อืมอันนี้ก็ได้
เสียบปุ๊บ
อ่ะลองดูซิ step
มันจะสำรองนะกุญแจ
อืม
ไหนรูมัน
นี่แม่มันดูมัน
มันปิดเหรอโอ้
ใช่ปุ๊บแม่เปิดเปิดปุ๊บเห็นไหมแม่เห็นไฟหรือยัง เห็นไฟแล้วถ้าแม่เร่งปุ๊บมันก็จะไปเลย
อืม
ตัวนี้เป็นคันเร่ง D เดินหน้า R ถอยหลัง ใช่แม่ก็
ปรับระดับหนึ่งให้แม่ก่อนก็ได้
แม่แม่ไม่ต้องกำเบรกนะหนึ่งถ้าแม่ตกใจหรือว่าแม่จะตำรถอะไรเนี่ย ให้แม่กำเบรกหรือเหยียบเบรกเลย
อืม
ให้ให้แม่เอามือไว้เฉยๆเตรียมพร้อมกำแต่ว่าแม่ไม่ต้องกำแต่ตัวนี้เป็นคันเร่งให้แม่เร่งทีละนิดแม่ฝึกใหม่แม่เร่ง ไม่ต้องรีบเร่งช้าๆประมาณนี้
อ้าว
ช้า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 ๆเออ
อ๋อ
ใช่แม่ไปแม่ไป
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็น speed ของมัน อันนี้คันเร่งใช่ไหม
ใช่แม่ ใช่ ตัวนี้เป็น speed หนึ่งสองสามใช่นี้แม่แม่เร่งช้าก็ไปช้าแม่เร่งเร็ว
อืม ถ้าถ้าเบรกกับมือก็ได้ เบรกเท้าก็ได้ใช่ไหม
ใช่แม่ใช่แม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองลองจะเบรกเท้าดู
อืม
โอ้เบรกเท้าแข็งแข็ง
มันค่อยอยู่แม่ มันมันค่อยอยู่ดีถ้ามันแข็ง
พูดพูดช้าๆมันถ้าเบรกเท้านี่
อ๋อ
หมายความว่ารถมันจะนิ่งอยู่กับที่เลยใช่ไหม
ใช่คือมันจะเบรกอยู่กับพวกเพื่อนๆ เพราะว่าเบรกเท้ามันจะคุมสองล้อเลย
อ๋อพวกนี้พวก
ถ้าเราเบรกเท้าปุ๊บ มันจะจะเบรกอยู่เลยใช่พวกนี้มันจะเบรก อันนี้แค่เบรกหน้า อันนี้แค่เบรกหลังนี่แต่ถ้าแม่เบรกเท้ามันจะอยู่ติ๊กเลย
อืม
อ่ะลองลองลองให้แม่ขี่แล้วเบรกดู
มาแม่ลองเร่งดู
เบาๆนะแม่นะ
นี่คันเร่งแม่เบาๆนะช้าๆนะ
เอามันคือไม่ไปละ
ไปแม่ไปมาเลยแม่ช้าๆค่อยๆเร่ง คือน้ำหนักมือต้องเท่าเดิมแม่เออน้ำหนักมือเท่าเดิม เออ
อะไรแล้วทำไมมันไม่ไปล่ะ
ไปอยู่แม่ค่อยๆเร่ง
อยู่ที่น้ำหนักการบิดจ้ะแม่
อืมใช่
มันจะไปชนรถเขาสิ
ไม่ชนแม่ไม่ชน
หักหักออกหักออก
มันอยู่กับคอแม่ ถ้าแม่ไม่บังคับมันก็จะพาชน
ใช่
ตอนนี้คือแม่ควบคุมรถ อย่าให้รถควบคุมแม่นะตอนนี้
โอ้ย
เก่งแล้วแม่ค่อยๆไป
เออแม่ตามเส้นเลยเส้นกลาง
ตามเส้นเลย
แม่หักด้วยดิพวงอะไรเออ
โอ้ยลูกแม่
เออ ไม่กลัวไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่เป็นไรแม่มัน
ถ้า
ไม่ล้ม
ไม่ล้ม
ไม่ไม่ไม่ล้มมันไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม
มันไม่มีล้มแม่
เห
มัน
แม่ไม่ต้องเอา
รอ
รถมันรถสามล้อไม่มีล้มใช่
ขาลง
ถ้ารถมอสองล้อน่ะล้มเนี่ยแม่เร่งไปเลยเร่งเร่งตามเส้น
ค่อยๆไป บิดค่อยๆบิด
เส้นลึบนี่แม่นี่เส้นลึบนี่
ค่อยๆบิด เบา
ตรงอย่างเดียวเลยแม่ตรงแม่บังคับคอหน่อย แม่ไม่ต้องขาลงนะแม่บังคับคอบังคับคอ
โอ้ยเอามันขี่ยากไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนี่นะ โอ้ยไปไม่ได้
ๆ ไม่เป็นไรเรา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 หักคอแม่
คือคือแม่ต้องบังคับคอเอางี้ อย่าเพิ่งใช้ไฟฟ้าแต่ผมพาแม่หัดขับคอก่อนนะแต่ผมจะยู่แม่นะ
แม่บังคับคอตรงๆ
เออแม่หัดบังคับคอนะ ตอนนี้ผมยู่แม่อยู่
เออ เออ หักหักหัก
แม่หัดบังคับครับคอ
ก็ไปชนเขา
แม่หักออกดิแม่แม่ต้องบังคับคอแม่แม่ไม่บังคับคอไง
อ๋อ
มันก็พาไป คือตอนนี้คือคล้ายๆ เราขับมอไซค์อ่ะแม่
โอ้ยมันต้อง มันต้องเลี้ยวมากนี่นะมอเตอร์ไซค์มันเลี้ยวนิดเดียวมันไป
คือ ใช่คือคือเราคล้ายๆขับมอไซค์อะแม่ ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็หักซ้ายเราจะเลี้ยวขวาเราหักขวาแต่ว่าคือรถสามล้อมันที่มันโคลงเคงที่มันเหมือนจะล้มก็คือล้อหน้ามันมีล้อเดียวล้อหลังมันมีสองล้อ มันจะเป็นกุกกักกุกกัก
เดี๋ยวอ่ะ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 
ตายแล้ว
แต่แม่ตรงตรงไปเลยแม่หัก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 แม่อย่าเพิ่งใช้ไฟฟ้าแม่บังคับคอด้วยแม่
ลองเลี้ยว อ่ะตรงตรงตรงก่อน
ตามเส้นขาวดูแม่ตามเส้นขาว เส้นขาวนะเออเออโอเค แม่ต้องหักบังคับคอ แม่อย่าออกจากเลนแม่อย่าออกจากเลนอยู่ตามเลนเลยแม่ อยู่เลนขาวแม่เยี่ยวออกแล้วแม่
ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์เลยนี่นะ
เดี๋ยวแม่ฝึกแป๊บเดียวก็เป็นขับไม่ยากนะ
เอารู้ว่ามันขี่ง่าย
ใส่เกียร์ถอยแม่ใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอยนะแม่
แล้วกดลงใช่ไหม
กดตัว R แม่ใส่เกียร์ถอยก่อน
เปิดสวิตช์ก่อน
กดตัว R แม่ตัว R ตัว
เปิดสวิตช์ยัง
R
โอ้โอ้
อันนั้นกดความเร็วปึ๊บ
เปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์ก่อน
เออนะ
อ๋ออ๋อสมมติสมมติ
โอเคเกียร์ถอยนะแม่ ตอนนี้เกียร์ถอยแม่จะหักไปไหน หักเลยแม่หักไปไหน
ถ้าถ้าถ้าแม่จะเลี้ยว อ่ะแม่หัก
เออแม่จะกลับไปทางเดิมแม่จะหักไปฝั่งไหน
เอา ไปทางไหนทีนี้หักไปยังไง
หักเลยแม่หักเลยหักไปใช่ได้หมดแม่เพราะแม่
หักไปอย่างนี้เหรอ
นั่นแหละ
จะหันหน้าไปฝั่งเดิมไงแม่หักเลยหักสุดเลย เออนะ
โอ้ มันต้องหักหมดมันมอเตอร์ไซค์มันหักนิดเดียว
ใช่ อ๋อ
นี่เลย
แม่ก็หักหักซ้ายกดเดินหน้าก่อนทีนี้กดเดินหน้าก่อน
ทีนี้ อืม
เออ มันก็จะพาเดินหน้า อืมถ้ามันมีบิดแม่ก็กดถอยหลังใหม่ถ้ามันเท่านี้
ครับ
ถ้าแม่บังคับได้มันก็ขับได้
คือมอเตอร์ไซค์มันเอี้ยวนิดเดียวมันก็ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้มันต้องเอี้ยวหมดอ่ะ
ใช่
อื้อหือ
อ่ะลองดูอีกรอบไหม
เอาลองอยู่ไม่ลองไม่เป็นอ่ะ
แมน
ซื้อแล้วมันก็ต้องลองให้เป็นสิ
ลองได้ ยังไงแม่ก็ขี่ได้แน่นอนการันตีเลย
มันจ้อแม่ไหม มันใกล้แม่ไหมแม่
ก็พอดีอยู่
พอดีอยู่ใช่ไหมถ้าแม่นั่ง
อืม อ่ะลองลองแบบธรรมดาอีกรอบนึงแล้วก็ค่อย
แม่แม่ลองใช้ไฟฟ้าดูไหม ใช้ไฟฟ้าดูไหมอ่ะใช้ไฟฟ้าเปิดสวิตช์เลยแม่ เปิดสวิตช์ปึ๊บแต่แม่แม่แม่การแม่ไม่เป็นนะแม่ไปอยู่นู่นแม่ถ้าแม่ไม่ขี่ไม่เป็นเลยนะอาจจะเราแบตเสื่อมใช่
อันนี้เดินหน้าใช่ไหม แล้ว
แม่กดตัว R เลยตัว R ตัวถอยหลังถอยหลังไปกลับไปฝั่งนู้นแม่แม่กดเลย
ถอยหลัง
อืม ก็มีเสียงเตือนแม่ปล่อยเบรกนะไม่ต้องกำเบรกอืมแล้วก็เร่งไปเลยแม่
ถอยหลัง
ใช่แม่เร่งไปมันจะพาเราถอยหลัง
ดูขนาดดูขนาดมือนะ
แม่ไม่ต้องเร่งแรง
โอ้ลูกแม่เนาะ
แม่ก็แม่ ค่อยๆบิดนะแม่ค่อยๆบิดนะใช่ พอพอรถมันเคลื่อน
ค่อยๆบิด เออนั่นแหละค่อยๆบิดเอา
เออค่อยๆบิดแม่ ไปไปไปเออ ไม่เป็นไรแม่ ผมอยู่อยู่ไม่ต้องกลัว แม่เต็มที่เลย
เดี๋ยว
ค่อยๆบิดแม่
มันสูตรมันจะไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช ถ้าแม่หักแม่มัน ถ้าแม่หักขวาตูด
แค่หัวหน้าไปทางนี้ตูดไปทาง
ใช่ใช่ใช่แม่ แม่หักขวาตูดจะไปขวา แม่หักซ้ายตูดจะไปซ้ายใช่แม่
โอเค
ค่อยๆนะเบาๆนะ
หักขวาเลย อืมค่อยๆเร่งแม่โอเคไปเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร่งไปเรื่อยๆเร่งไปเรื่อยๆเออไปไปถอย
แบบนี้ก็ได้ค่อยๆแบบนี้ก็ได้แม่
ถอยถอยแม่ถอยถอยถอยไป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  เออ นี่ละโอเค ค่อยๆถอยแม่ค่อยๆไปโอเคเบรกเบรกแม่ทีนี้เบรกโอ้
ได้
แม่กดเดินหน้าทีนี้เออแม่หักมาเลยมาหาผมเลยเร่งเร่งค่อยๆแม่
แล้วก็หัก
เดี๋ยวจะชนชนก็ได้ทีนี้
เออไม่ชนไม่ชนมาเลยแม่มาชน
ชนคนนะทีนี้
ชนผมไม่ได้หรอกผมหลบทันแม่ มาเลยมาเลย
เบาๆค่ะ โอเค
มามาเออค่อยๆแม่ค่อยๆเออพอตรงปุ๊บแม่ก็หักพวงมาลัยให้มันตรง หักพวงมาลัยให้มันตรงแม่เออพอพอมือแข็งแข็งโอเค
เดี๋ยว
เดี๋ยวกลับไปให้ ให้หลานสอนให้ลูกสอน
หลานที่ไหนล่ะ
ลูกสอนด้วยแม่
ลูกที่ไหนล่ะอยู่อเมริกาหน่อย
เอาโอ้โหแม่อยู่คนเดียวเหรอ
เออ
แม่จะให้ใครสอนล่ะเนาะทีนี้จะดัง
พี่เหมิดถูกต้องไหมเช็คให้หน่อย
แล้วตัวนี้เป็นการขโมยปึ๊บการขโมยมันจะดัง ถ้าใครมาจับหรืออะไรมันจะดังอ่านี่คือการขโมย เวลานั้นแม่
กดกี่ครั้งนะไอ้การขโมย
กดนะครั้งเดียวแม่
ครั้งเดียว
ใช่มันจะมีบอกอ่ามันต้องการขโมย เวลานั้นมันดังแม่กดปลดล็อกปึ๊บบางครั้งถ้าแม่หลงมือเนี่ยแม่หลงมากดพวกเนี้ย มันกดหนึ่งครั้งปุ๊บมันจะล็อกนะ มันจะเร่งไม่ไป
อืม
สมมติแม่หลงมาโดนปุ๊บแม่เปิดสวิตช์ปุ๊บมันจะเร่งไม่ไปเห็นไหมก็คือแม่ต้องกดล็อกทุกครั้งก่อนขี่กดล็อกรีโมททุกครั้งก่อนขี่
มันตัวเล็กมองไม่เห็นเฉยๆ
อืม
เป็นรีโมทเลยอันนี้มันใช้ถ่านใช่ไหมคะ
ใช่แม่ใช่ทาง
ไม่ตาเสียง
แล้วแม่ถ้าแม่สะดวกแม่ใช้แค่กุญแจ
จ้ะชำนาญก่อนเฉยๆนี่
ใช่แม่ใช้กุญแจปุ๊บเปิดปุ๊บตัวนี้เป็นแต่ไฟเลี้ยวซ้าย หน้าหลังไฟเลี้ยวขวา เป็นลูกศรไฟเลี้ยวซ้ายอ่านี่ไฟหน้าเปิดปิดไฟหน้าอ่าส่วนนี้เป็นแต่เป็นแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้อันนี้ไป
อันนี้ไฟเลี้ยวใช่
มันก็แสดงออกทางนี้
ใช่แสดง
โอเค
ตัวนี้เป็นดีเดินหน้า R ถอยหลังแม่
อืม
นี่ถอยหลังเป็นตัว R
ตัวนี้ตัวอะไรนะ ตัวดี
D เดินหน้า R ถอยหลังถอยหลังจะมีเสียงแม่
เดินหน้า จ้า
ส่วนตัวนี้เป็นปรับความเร็วหนึ่งสองสามส่วนแม่จะปรับส่วนนี้มันจะมีเบาะเก็บของ เวลาแม่จะนั่งเบาะใหญ่ให้แม่งัดตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุนหมุนเบาะก็พับตัวนี้ลง แม่ก็ กดตรงนี้กดนะแม่แล้วแม่ก็เลื่อนมาปึ๊บมันจะอยู่นะนั่งเบาะนี้มันจะสบายมันจะเบาะใหญ่
ตัวนี้ตัวนี้ค่ะ ต้องกดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมเวลาแม่จะนั่งสองคนแม่ก็กดลงแล้วก็เลื่อน
เลื่อนตัวนี้โอ้โห
กดลง
มีปัญญาโอ้โหแล้วก็
กดให้มันเข้าล็อกนะแม่ แล้วก็ยกตัวนี้ขึ้น
เออตัวนี้ขึ้นแล้วก็หมุน
แล้วก็หมุนแม่ก็เอาของ
แล้วก็นั่งได้สองคน
ใช่นั่งได้สองคน แม่มีหลานด้วยไหมอยู่บ้าน
ไม่มีใคร
โอเคไม่เป็นไร
มีแต่ทหารอากาศอยู่บ้านนี่มันอะไร
ตัวเบาะนั่งหลาน
โอ้โห
ใช่
เอายังไงนะ กดตรงไหน จะเปิด
ยกตัวนี้ขึ้นเนี่ย
ยกขึ้นเฉยๆ
ใช่แม่
ตัวนี้ยกขึ้นเฉยๆแล้วก็หมุน
มันก็หมุน
แล้วก็กลับ
ใช่
แล้วเอาตัวนี้ลง
ใช่
แล้วเราก็กดตัวนี้
จ้ะแต่ถ้าแม่นั่งคนเดียวแม่ก็สไลด์นั่นแหละเข้านั่งคนเดียวได้เลย ถ้านั่งคนเดียวขี่คนเดียว
โอเคเดี๋ยวไอ้พวกรีโมทแค่นั้นมันจะจำไม่ได้
มันจะมีตะกร้าหลังด้วยนะแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ ฮะ
ก๊อกหลังตะกร้าหลังแม่ใช้กุญแจเปิด
อ่ะ
อืม
บ่บ่ไปยังเอาก็ได้เอาเอาแม่ก็ได้เอาแม่นั้น
ยิน
อ๋อแต่นั่งคนเดียวอะตัวนี้
ใช่แม่นั่งคนเดียวเอาตัวนี้เลยมันก็สะดวกสบายดากใช่แล้วตัวนี้เป็น
กุญแจนี่เปิดได้ทุกทุกทั้งรถทั้งอันนี้เหรอ
ใช่แม่
แม่น
โอเคเออเวลาแม่ก็ไปตลาดแค่ไหนซื้อผักซื้อ
ตัวนี้เป็นที่เก็บของแม่
เออ
ที่เก็บของใช่เดี๋ยวจะเวลาไปใช้งานเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนี่นะแม่ที่ชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะ
ดูตรงนี้เออนั่นแหละก้มลง
แล้วปั๊บ
ปลั๊กแม่เสียบกับไฟบ้านได้ได้เลย
ไหนดู
ใช่แม่
ตัวนี้เหรอ
ใช่แม่เสียบไฟบ้าน
แล้วแม่ไม่ตัวนี้ไป มันมีในตัวไหมล่ะ
ตัวไหนแม่
ตัวนี้ละสายนี้
นี่แหละแม่นี่แหละเสียบกับไฟบ้านธรรมดาแล้วเราก็มาเสียบกับตัวรถนี่แม่ เสียบนี่ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้แล้วเวลาพอชาร์จเข้าจะขึ้นเป็นสีแดงแม่ พอเต็มมันจะตัดเป็นสีเขียว แบบนี้ ใช่ แล้วเวลาแม่ดูแบตเตอรี่ว่าเหลือมากเหลือน้อย ให้แม่ดูตรงนี้เห็นขีดไหมแม่ ดูขนาดที่เราขับนะเนี่ย
ตัวนี้
ใช่ มันจะลดมาทีละขีดทีละขีด
ตัวนี้แสดงว่ามันเต็มอยู่ใช่ไหมคะ
ก็คือดูแบตเตอรี่ให้ดูขนาดที่เราขับแม่ ถ้าเปิดแบบนี้รถมันไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้ใช้งานแบตก็จะขึ้นเต็มเหมือนเดิม
อ๋อ
ต้องดูขนาดที่เราเคลื่อนที่รถสีเขียวก็จะหายไปทีละดวงทีละดวงถ้าแบตไม่มี
ทีนี้ให้มันเหลือแค่เขียวกับเหลืองอันเดียวแต่ต้องชาร์จไว้ใช่ไหม
ใช่ต้องชาร์จครับ
โอเค ไม่รู้เวลา.